ครับ Triton Plus 2019 นะครับ ตัวนี้ตัว เกียร์ธรรมดานะครับ เราก็เปิดระบบกันขโมยครับ นะครับ ปิดประตูนะครับ กันขโมยทำงานนะครับ ก็จะมีไฟ status ให้นะครับ ตัวนี้มี หุ่นรบนะครับมาเป็นเกราะกำบังด้วยนะครับ กันขโมยก็จะมี warm 10 วินะครับ เสียงดังพร้อมกับไฟกระพริบ ลักษณะนี้นะครับ 10 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสถานะของ LED ก็จะเปลี่ยนเป็นกระพริบแบบ เบาๆแบบนี้นะครับ เหมือนกันขโมยที่เราเห็นในท้องตลาดทั่วไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่รถเรานะครับ โดน เปิดประตูออกโดยที่ไม่ได้กดปลดล็อกที่ประตูนะครับ แต่ก็จะดังให้นะครับ นะครับ จนกว่าเราจะกดปุ่ม ที่รีโมทนะครับ เพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของนะครับ เสียงกันขโมยก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ แถมให้นะครับ กดปุ่มล็อกรถ2ครั้งแตรดังนะครับ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกรถจากรีโมทนะครับ ไฟ เวลคัมไลท์ติดให้นะครับ สังเกตจากด้านหน้านะครับ กดปลด ล็อกประตูนะครับ ก็จะดับไปนะครับ กดปลดล็อกก็ ไฟ เวลคัมไลท์ติดให้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคครับ